นี่ยินเมื่อเขารีเควสอยากกินข้าวติคนโลคอเป็นกินไหมเนาะนี่
เฮ้ยอยาก
เน็ตทั้งนั้นน่ะเนี่ย
จัดอือ
อันนี้เนื้ออะไรอะมึงอร่อยอะแกงแคะ กบ อบอบ ซอกันจิ้นเลยกะตินไงเนี่ย เนื้ออะไรอะมึงใหญ่มากแต่ว่าอร่อยนะแกงปลา ปลา เยี่ยน ปลาเยี่ยนอะเหมือนงูอะละลายลื่นๆอะ อืมเฮ้ยอร่อยว่ะ หุยลิ้นตองสมุนไพรโคตรฉ่ำเลยอะไรอะ ลาบฮอก ฮอกอะไรวะฮอกอะ ชิปมังอะจิบกระเตวมีจังเป็นหนัง นอน หืมอันนี้มันอะมึงรอดอันนั้นคนชอบนักอองออมหมูหุยชื่อน่ารักแปลว่าอะไรอะนะคะก็ brain หุยจานิตี้หยากอะเนี่ยบอกกูเจ๋งจะได้
อร่อยเหรอแกชิ้นพอดีคำสมุนไพรเยอะมาก
สิง เฮ้ยมึงมึงกินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเฮ้ย อ่ะอ่ะขอบคุณค่ะ น้ำอะไรอ่ะอุ้ยอันนี้ welcome drink คนเมืองเลยนะ